ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดให้ด้วยนะ ผมใจร้อน คือว่าผมขอกดสองแล้วกันนะ คือคลิปที่ผ่านมา คุณกดที่ช่องผมเองนะ ใครที่เผลอหลงมาดูคลิปนี้อย่างเดียว คุณกดที่ช่องผมแล้วคุณก็อ่ะ สมมตินะ อันนี้คือตัวผมเองอะตอนแรก นี่คือตัวผมเอง อันนี้เป็นช่องผมเองไง ผมก็เลยกดตรงนี้ได้ คุณไม่ต้องกดตรงนี้ คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหม แล้ว อันนี้สมมตินะ อันนี้สมมติคุณผมลงไปแล้ว แล้วคุณมาหลงดูคลิปนี้ อันนี้คือช่องผมเองนะ มันก็เลยดูจากนี้ได้อะ ผมดูช่องตัวเองดีกว่า เอาใหม่นะ สมมติว่านี่ผมยังไม่ได้ดูอะไร นี่ สมมติว่านี่คุณกำลังเล่น คุณกำลังดู YouTube อยู่ดีๆ คุณก็มาเผลอกดมาดูนี่ ไม่ได้เผลอหรอกคุณมาดูนี่เลย
สวัส
คุณตั้งใจมาดูเลย แล้วคุณก็ อันนี้คุณก็กดไลค์ Subscribe แล้ว อันนี้ไม่มีเพราะนี่คือช่องผมเอง คุณก็กดมาที่นี่ แล้วคุณก็ดูวิดีโอผมนะ ดูคลิปนี้ก่อน ดูคลิปนี้ที่เพิ่งลงไป ผมจะมาบอกว่าผมขอเอาให้สองแล้วกันนะ ให้สองของคลิปที่ผ่านมาที่ผมร้องเพลง ผมจะร้องให้ฟัง I'm a fine take a love what you may die I will go what so may die Only be your man tonight เนี่ย คือผมแบบฟังเพลงในกล้องในหูผมเองอะผมได้ยินเพราะมาก เวลาถ่ายคลิปแล้วเวลาร้องเพลงอะร้องเพลงแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ฟังคลิปตัวเองก่อนที่จะลง <sighs> อยากจะร้องไห้อะ คือมันไม่เพราะเลยทุกคน คุณฟังนะ แล้วแต่ใครคิดว่ามันเพราะก็กดหนึ่ง ใครคิดว่าไม่เพราะก็กดสอง I'm a fine, take a look what you beside I go
สวัสดี
what you beside I tonight แล้วแต่ใครคิดว่านี่หนึ่งก็หนึ่ง ใครคิดว่าสองก็สอง แต่ผมว่าสอง ให้ตัวเองสองเท่านั้นแหละ ให้ตัวเองแค่สองเท่านั้นแหละ เพราะมันไม่พอเลยอะ I'm fine take a long way อะแต่ถ้าผมไม่ดัดเสียงตัวเองก็น่าจะเป็น I'm fine take a long way don't be shy มันไม่ได้ผมต้องดัดเสียงผมชอบดัดเสียงมากกว่า I'm fine take a long way don't be shy take a long go from behind take a long walk for my แต่ผมจะเสียงสูงหน่อยนะ ขออภัยขอเสียงสูง I'm fine take a long way don't be shy take a long way over side radio way tonight คือถ้าผมไม่ดัดเสียงก็เหมือนอันแรกกันแหละ เพราะว่าอันนี้ผมมีดัดเสียงหน่อย มีนักดัดเสียง I'm fine เอาแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมชอบดัดเสียงไง ไม่งั้นผมก็จะไปดัดเสียงด้วยอะ อ่ะ ให้ทุกคนโหวตเอาโหวตเองนะ